น้องเขาบอกว่าเกมนี้อยากเดิมพันแบบวิดพื้นอะไรเงี้ย
10 ทีไหม
10 ที
10 ที
มันน้อยไปเปล่า ดูทรงแล้วพี่ ไม่น่ารอด เฮ้ยแม่งเอาว่ะ ไป
ดูน้องเขาดิแบบเข้าเอา
จะเข้าลูกไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยวิดพื้นอีกเปล่าเกมเนี้ย
ยังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอถามเลยฮะ เรายังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอ
สนามที่ King Power มอบให้นี้นะครับเป็นสนามที่ดีมากแล้วก็พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นแล้วก็ไฟอุปกรณ์ต่างๆพร้อมครับสำหรับการจะพัฒนาเด็กในท้องถิ่น
เวลาเรามีสนามหญ้าเทียมเนี่ยนะ King Power มาสร้างให้ตอนนี้เด็กก็มารวมกันตรงนี้ทั้งตำบลน่ะสร้างมิตรสัมพันธ์กันทั้งหมู่บ้านรู้จักกันหมดมีอะไรก็ช่วยเหลือกันดีขอบคุณ King Power นะที่มาสร้างความเจริญให้กับหมู่บ้านตอนนี้ก็ช่วยลูกช่วยหลานได้เล่นกันไป
สวัสดีค่ะ มินตันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับรายการบุกสนามค่ะ ก็รายการบุกสนามนะคะ ก็จะเป็นรายการที่จะไปบุกสนามในโครงการ 100 สนามฟุตบอล สร้างพลังเยาวชนไทยในที่ต่างๆ เพื่อที่จะไปทดสอบฝีมือฝีเท้าของนักบอลเจ้าถิ่นนะคะ ก็รายการสนุกๆ แบบนี้ก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel King Power Thai Power พลังคนไทยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะสนามที่เราอยู่เนี่ยก็อยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดหนองศาลาที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ทีมจากโรงเรียนปรีดารามวิทยาคมนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราทีม FoxHunt ค่ะ FoxHunt คืออะไรคะพี่
FoxHunt คือโครงการหนึ่งที่เราจะหานักเตะฝีมือดีแค่ 16 คนทั่วประเทศ เพื่อได้ไปฝึกฝีเท้าที่ประเทศอังกฤษในสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับเรายังมีโอกาสได้เรียนหนังสือในโรงเรียน Radcliffe College เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในเมืองเลสเตอร์ด้วยครับผมก็หลังจากที่พวกผมได้กลับมาจากประเทศอังกฤษนะครับเราก็ได้เข้าสู่มืออาชีพอย่างเป็นทางการได้มีการเซ็นสัญญากับสโมสร
วันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เอ้ยเสียงไม่ดุเลยอ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอ้ วันนี้เรามีกิจกรรมมีเกมมาให้เล่นทั้งหมด 3 เกมค่ะ เกมแรกเนี่ยมีชื่อว่าตอกส้นเข้าประตูค่ะ
เกมที่ 1 ตอกส้นเข้าประตู เกมนี้จะใช้ทักษะในการส่งบอลโดยให้แต่ละทีมส่งตัวแทนมา 3 คน เรียงแถวให้มีระยะห่างกัน และตอกส้นส่งบอลให้เพื่อน โดยห้ามจับบอลผู้เล่นคนสุดท้ายต้องตอกส้นให้เข้าโก โดยโกรูหนูจะได้ 10 คะแนน ส่วนโกใหญ่จะได้ 5 คะแนน ภายในเวลา 3 นาทีใครคะแนนเยอะกว่าเป็นฝ่ายชนะ
ทีมน้องๆส่งใครคะ เอาถอยหลัง นัดกันไว้เนี่ย แล้วของเราอ่ะ
3 คนนี้1 2 3พอดีเลย
เป็นไงคะ มั่นใจไหมคะ
เฮ้ย สู้ดิ เฮ้ย เต็มร้อย เบียร์รามสู้
คิดว่าเข้ากี่ลูกคะ
เข้าทุกลูกครับ
เข้าทุกลูก เอ้ย ขิงไว้แล้วนะ ถ้าทำไม่ได้ วิดพ้นวิดพื้นอะไรอย่างงี้
10 ทีป่ะ
10 ที
10 ที มันน้อยไปเปล่า สัก20ไป
โอ้แค่ผมไม่ไหวหรอก
เอาสัก15ไปขาดตัวไม่ได้เลย
เราต้องกลับไปช่วยแม่ยกของ
ทีมไหนแพ้10 ทีนะ
ครับ
โอเค จัดไป
เฮ้ยเราทำได้ทุกแค่นี้เองแค่นี้เอง
เอา
ห้า
ตอกส้นหรือแปรเมื่อกี้
ตอกส้นตอกส้น
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ลูกแรกลูกแรก เฮ้ยมึงเอาว่ะเฮ้ย
ทะลุพันแต้มแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
1 0หมดเวลา
พี่
ผมมีอะไรจะบอกเอาพื้นแบบนี้นะครับ เอาให้ถูกวิธี
พร้อมปะพร้อมดิตัวยิงเนี่ยพร้อมชนะพร้อมพื้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อยู่
ฟ็อกฮันสู้สู้ โอ้รู้ชะตากรรมทีม FoxHunt แล้วค่ะ
ยัง
เข้าแต่โกใหญ่โกเล็กไม่เข้าเลย
อย่างนี้วิดพื้นนะครับ
โอ้โห ประตูเล็กดิเอ้ย
3 2 1เฮ้ยมีย้ายโกเล็กเข้าไปรับด้วยวะ เดี๋ยวมินตันจะสรุปผลคะแนนให้ฟังนะคะ คือคะแนนสูสีกันมากเลยทุกคน ฝั่งน้องๆเนี่ยได้ทั้งหมดคะแนน 240 คะแนน เฮ้ยฟังทีมฟัง
มั่นใจบอกเลย
ตั้งใจนะ
มั่นใจ
เราได้ 170
ตั้ง100เฮ้ยตั้ง100
แพ้เขา
แต่บ้านผมเรียกว่าขาดลอย
อุ้ย
ขาดลอย อ่ะพร้อมกันพร้อมกันคนละ10 ที 1 2 3
เฮ้ย
4 5 6 9 10โอเค
มาถึงเกมที่ 2 วิ่งเปรี้ยว ขาลาก ในเกมนี้เราจะใช้ทักษะในการเลี้ยงฟุตบอล ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะพื้นฐาน กติกามีอยู่ว่าจะให้ผู้เล่นเลี้ยงบอลผ่านสิ่งกีดขวาง และถ่วงถุงทรายที่ขาข้างละ 2 กิโลกรัม ทีมไหนเลี้ยงจนครบทีมก่อน ถือว่าทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ
เกมนี้พวกเราเคยเล่นแล้วจำได้ไหม
ชนะด้วย
ชนะด้วย เฮ้ยวิดพื้นอีกเปล่าเกมเนี้ย
ยังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอถามเลยฮะเขาเรายังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอ ดูทรงแล้วพี่ ไม่น่ารอด ใส่ถุงทรายยังไม่ได้เลยอ่ะ
มินตันเริ่มคนแรกแต่เพื่อที่จะไม่ให้โกงเขาเกินไปนะคะ มินตันจะถือมาด้วยนะคะ มินตันไม่ถ่วงขานะ ถ้าถ่วงนี่น่าจะเดินไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวบอกวิธีใส่เดี๋ยวต้องใส่อย่างนี้เวลาใส่ ไม่ใช่
เร็วเร็ว ทอดเลย
ใช่ เป็นไงคะหนักไหมคะ
หนักมากครับ
หนักไหมคะปกติเวลาใช้นี่กี่กิโลคะข้างกี่
10 กิโล
จริงเหรอเฮ้ย
ใส่ได้เปล่า
ได้
เดี๋ยวพี่ดูให้ป่ะใส่ได้เปล่า
นั่นเขาไปแล้วเฮ้ยก่อกวน
เฮ้ยอะไรใครทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ทุกคนคะคู่นี้คือตัดสินนะคะ
ไหนดูหน่อยดิได้แล้วฝั่งนู้นไหนดูดิไม่ต้องดูก่อนแน่นเปล่า
อ่อนให้ครับไม่ได้ชนะอ่อนให้อ่อนให้
ตัดสินเกมหน้าครับ
แล้วแต่ครับผมแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
มาถึงเกมสุดท้ายปิดตายิงลูกโทษ เกมตัดสินที่มี 3 คะแนนเป็นเดิมพัน เกมนี้เราจะใช้ทักษะในการยิงจุดโทษ แต่เราไม่ได้ยิงธรรมดานะ เราจะให้ผู้เล่นปิดตาและหมุน 5 รอบ จากนั้นต้องเดินไปยิงลูกโทษให้เข้าประตู ทีมไหนยิงได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะไปเลย
ก็กติกาเหมือนเดิมค่ะทุกคน ใครชนะเกมสุดท้ายก็เป็นผู้ชนะไปเลย โอเค เดี๋ยวมินตันเล่นคนแรกเลย รู้ชะตากรรมแล้ว น่าจะโดนแกล้ง <laughs> ทีมตัวเองเนี่ยแหละแกล้ง
นี่นะครับโอ้โหสนามเนี้ยต่อให้หมุน10 รอบล้ม10 รอบก็ไม่เป็นไรครับ แบบนุ่มนิ่มเปียวฟ้ามากครับ
เดินมาไปอ่ะไม่ใช่ ตรงไปตรงไปไม่ใช่ตรงไปก้าวซ้ายเอ้ยมาช่วยกันดิ เฮ้ย เปล่านะครับ VAR ครับผม
มินตันนี่ได้รับข้อพิเศษนะคะแบบว่าคนเข้าไปช่วยข้างในได้แต่ว่าหลังจากนี้ห้ามคนเข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นนะคะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
วิ่งมาเตะเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
หลังกลับหลังกลับ ไม่
ตรงเลยตรงเลย
วิ่งเลย
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวา
นี่แหละยิงเลยยิงเลย ไปเลยเฮ้ยไม่ใช่โอ้โห
ยัง 1-0 อยู่นะคะ
หยุดเดินเดินเดิน
ไปตรงไปวิ่งวิ่งขวาขวาหน่อยขวา
หยุดขวาหน่อยขวาหน่อย
ไปตรงตรง ไปตรงตรง
เอาไป
เอาตรงแล้ว
เอา
มันรู้งานเลย
เฮ้ย1 เท่าแล้ว
ดูครับดูโฟกัสเลยคนนี้
วิ่งวิ่งวิ่งตรงตรงไปตรงไป
เอ้าเขาไม่ได้ยิงประตูใหญ่หรอครับ
ประตูเล็ก
ไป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 หยุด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 
ไปให้ตรง
ไปให้ตรงอ่ะ
มึงตรงแค่นั้นแหละ
เอาไป
เอายิงดิ ได้ยินกูไหมเนี่ย
ก็ตรงมาล่ะ
ทีนี้นะคะคู่ตัดสินนะคะเหลือ ทีมละ1คนละ หันซ้ายหันซ้าย
วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง ยิงเลยพี่
หันขวาพี่
เอาทีละคนสิ โอ้โหฮะ
ซ้ายหันซ้ายก๊อฟซ้ายก๊อฟซ้าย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 หันซ้าย
บอลอยู่ไหนอ่ะ
ไปหมุนซ้ายหมุนซ้าย
ซ้ายซ้าย
อันนี้ไม่ได้เล่นเกมละเน้นมันตัวเองแล้วตอนเนี้ย
โอ้กูเชื่อทีมกูได้ไหมเนี่ย
แกล้งคนอื่นไปเยอะเลยทุกคนโดนแกงหม้อใหญ่เลย
โอ้โห ออกสนาม
เอาลูกบอลกลับโรงเรียนหน่อย นี่ รอบนึงสายหน่อยสายหน่อยสายหน่อยโชว์ท่าด้วยโชว์ท่าด้วยสายนิดนึงตรงหน่อยท่าเลยใช้ท่าไปตรงตรง
ตรงตรงตรง
ไม่เข้าเสมอ 1-1 เพราะฉะนั้นปิดตาทั้งคู่โดยที่ใครที่ยิงเข้าประตูก่อนคนนั้นทีมนั้นก็จะชนะนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเล่นพร้อมกัน2คนนะคะเพราะฉะนั้นมินตันก็เลยจะให้ยิงเข้าประตูใหญ่
บอลหยุดบอลหยุดบอลหักซ้ายบอลหักซ้าย ไปตรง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 
ต่อไปต่อไป กัน
บอลหักขวาบอลหักขวา
ตรงไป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 ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยกันซ้ายหน่อย
ยิงซ้ายยิงซ้าย
กันซ้ายซ้ายกัน
ยิงซ้าย
ต้องหันกลับโอ้โห
ไอ้นี่ไม่ทำให้ผิดหวังสุดยอด
อยู่ข้างหน้าแท้ๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมที่ 3 น้องๆโรงเรียนปรีดารามวิทยาคมก็เป็นฝ่ายชนะค่ะ โอเคเราก็ปั๊มลูกบอลจาก King Power มอบให้น้องๆเขา
พี่ๆFOXHUNTก็สนุกสนานนะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดคือเขาพี่ๆเขาเป็นคนเก่งมากเลย
เข้าถึงง่ายครับเป็นคนตลกครับ
โอเคเราก็ได้มอบลูกฟุตบอลของ King Power ให้น้องๆไปแล้วนะคะทั้งหมด 20 ลูกค่ะทุกคนFOXHUNTนี่แพ้บ่อยเนาะ
แพ้ก็อยากมอบลูกบอล
เฮ้ยหล่อเลยยอด
ก็ได้มาทำกิจกรรมกับFOXHUNTได้ประโยชน์หลายอย่างครับพี่FOXHUNTเขาได้สอนทักษะต่างๆให้เราครับเราก็ได้นำเอาไปใช้ในอนาคตขอบคุณ King Power มากๆครับที่มอบสนามดีๆนี้ให้เยาวชนทั่วประเทศครับเอาไว้ให้เยาวชนเล่นออกกำลังกายกัน
ทุกคนก็รอติดตาม EP ต่อไปนะคะว่าจะมีเกมสนุกๆอันไหนให้ทุกคนดูอีกนะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel King Power Thai Power พลังคนไทยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ